ไม่ธรรมดา <laughs> เอาจริงๆนะคะ คนที่ฝึกปฏิบัติ คนที่รู้ คนที่เข้าใจ คนที่อยู่กับตัวเอง คนที่ทำงานภายใน คนที่มีเวทมนต์ มีคาถา แต่คุณเลือกที่จะใช้ไปในทิศทางที่เพื่อให้คุณพ้นทุกข์อะนะ แม่หมอว่าคุณไม่ได้ ใครจะใช้ชีวิตอย่างไร ใครจะมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นทางโลก แค่ไหน คุณไม่ได้สนใจ แล้วแต่เขาเลยนะคะ คุณกลับเข้าสู่ภายในอย่างเดียว แม่หมอเห็นคุณปลีกวิเวกด้วยนะ อยู่คนเดียว อยู่แบบ อาจจะเป็นเอ่อกายวิเวกนะ จิตวิเวก ปลีกวิเวกทั้งทางกาย ออกจากสังคมเดิมๆที่คุณเคยอยู่นะคะ อืม การไปพบปะกับเพื่อนฝูง การไปปาร์ตี้สังสรรค์มันไม่ใช่เรื่องที่คุณมีความสุขอีกต่อไป มันเป็นเรื่องที่คุณเห็นว่ามันช่างเสียเวลาเหลือเกิน แบบนี้ค่ะ คุณออกจากสังคมนะคะ คุณไม่ได้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันมันตอบโจทย์ภายในจิตใจของคุณอีกต่อไปอะค่ะนะ บางคนบางท่านนี่ออกมาแบบตั้งแต่ช่วงที่เกิดวิกฤตเนาะที่ว่าโควิดนะคะ ตั้งแต่ช่วงนั้นคุณก็มีการตกผลึกนะคะ บางคนอาจจะตื่นรู้หลังจากช่วงที่เป็นช่วงโควิดนะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ ปลีกวิเวกออกมา แยกตัวออกมา มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเหตุการณ์แบบนี้มันถึงเกิดขึ้น ทำไมความทุกข์มันถึงเกิดขึ้น แล้วทำไมความทุกข์มันถึงยังวนเวียนกลับมา คุณปลีกวิเวกเพื่อที่จะเข้าใจสิ่งนี้ แม่หมอมองเห็นบางท่านบางคนฝึกปฏิบัติจริงจังเลยนะคะ ถึงถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ไปปฏิบัติถือศีลที่วัดนะคะ แต่คุณปฏิบัติอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะคะ คุณใช้บ้านนะคะ ใช้สถานที่ที่คุณอยู่เพื่อที่จะเป็นสถานที่ฝึกจิตของคุณนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะยังไปทำงานเหมือนเดิม บางคนบางท่านก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่ภายในของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มาไกลแล้วนะคะ เชื่อมต่อกับเบื้องบน คุณฝึกปฏิบัติภาวนาจนคุณสามารถเชื่อมต่อกับจักรวาล กับเบื้องบน กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับคุรุภายในของคุณได้เป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้ ความสำเร็จนี้มันเป็นสิ่งที่คุณ คุณภาคภูมิใจมาก คุณแบบโห คุณรู้อะ มันรู้ได้เฉพาะตนนะ เรื่องแบบนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณสำเร็จนะ สำเร็จไปอีกขั้น ตื่นรู้ได้ลงมือทำ ได้ค้นพบ ปัญญา เป็นปัญญาญาณนะคะ ที่มัน มันอยู่ภายในนะคะ เนี่ยเห็นไหม